สวัสดีครับ เราอยู่กับ Honda Freed นะครับ ติดตั้งจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นนะครับ จอ QLED นะครับ ความคมชัด 1080 นะครับ เป็นจอที่ไม่แสบตานะครับ ใช้งาน control พวงมาลัยได้ปกตินะครับ กล้องถอยหลังเดิมของรถนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ความคมชัดกลางๆนะครับ ใช้งาน 2-3 จอได้อย่างสบายเลยนะครับ Google Map อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ยังไม่ได้กำหนดก็กำหนดให้ Map ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เริ่มได้เลยนะครับ ร้านนี้ชอบไปแฟชั่นนะครับทานกับ
ไม่สงหทัยราช
เล่นสองจอตรงนี้นะครับ
หทัยราช
คือตอบสนองทำงานได้ทันทีนะครับ ไม่มีรอนะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้ที่ Play Store นะครับ เวลาขับกลางคืนแยงตาแล้วก็ปรับแค่แสงได้นะครับ ปิดจอได้นะครับ เสียงดังปกตินะครับ กดอีก2ทีมันก็ติดนะครับ จอเดียวก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ภาพชัดๆนะครับ นี่ครับให้ดูนานๆนะครับ พี่สิงโตนะครับ โหลดแอปได้ที่ Play Store เพิ่มได้เลยนะครับ Netflix ก็มีนะครับ โหลดแอปต่างๆ นานาได้นะครับ ใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ ผ่านแอป CarLink 2.0 นะครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ 5.0 นะครับ โหลดแอปได้ที่ Play Store นะครับ สามารถติดตั้งพวกกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ลงผ่าน UI ก็ได้นะครับ นี่ครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผม สวัสดีครับ